เอ่อ
おかえり。え？私の予定？
เอ้า
もちろん尋問室でまだ仕事だけど。
ห้องของเอซี่มีเสียงร้องประหลาดประหลาดดังออกมา ดังนั้นวันนี้ฉันก็เลยจะรวบรวมความกล้าเข้าไปสืบดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่รู้เลยว่าเป็นเหตุการณ์ได้ อยากรู้ว่าทำไมถึงมีเสียงดัง ออกมาจากห้องของฉันงั้นเหรอ เดี๋ยวนะแอนิเมชันเปลี่ยนใหม่วะเนี่ย ปกติไม่ใช่อย่างนี้ดิ ใช่แล้วคนอื่นๆเขารายงานเรื่องเสียงรบกวนมาจาก เออแล้วฉันก็มีหน้าที่ต้องจัดการเรื่องนี้ด้วย เออหน้าตาเธอเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่นะ ไม่ใช่อะต้องเป็น awake หรืออะไรสักอย่างเลยเลยทำไม อ๋อผมไป awake ได้ไหมเธอเลยเป็นอย่างนี้เปล่า เอิม อ๋อสิถ้างั้นก็เข้ามาตรวจดูได้เลย เฮ้ยแต่นายจะต้องปิดตานะ เอา ถ้าสัมผัสด้วยตัวเองจะเข้าใจมากกว่าแอซี่ เออไม่ละจะไม่ถึงเออเธอแค่บอกมาก็พอว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะนะ <coughs> อะไรวะเนี่ยขอพี่ไม่จบสักทีใช่ไหมเนี่ย ถ้านายไม่สัมผัสด้วยตัวเองแล้วจะอธิบายให้คนอื่นฟังดูได้ไงเล่าคิดสิคิดสมองสมองมีไหมอันนี้ผมเติม ก็ได้ขอรวบรวมความกล้าก่อน <laughs> อุ้ย เอาล่ะ น่าจะโอเคแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะกลัวไหม ก็ไม่นะนิดหน่อยอะ ไม่แล้วกัน ถึงฉันจะมองไม่เห็นแต่ประสาทสัมผัสอื่นก็ยังใช้ได้อยู่ ฉันเดาได้ว่าเธออยู่ตรงไหนแล้วก็รอบๆข้างก็เป็นยังไง ถึงแล้วล่ะนั่งสิ ไม่ต้องประมาทหรอกน่า มานั่งคุยกันก่อน เอิ่ม เรียบร้อยเอาผ้าปิดตาออกได้เลย เสร็จแล้วเหรอ โอ้ what the ให้ตายสิแสงเจ้าชะมัดเลย แถมที่อื่นก็มืดสนิท อืม ของพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งของการสัมผัสประสบการณ์อะมาเริ่มกันเลยดีกว่าโอ้โห นั่งลงสิ เออก็ได้ก็ได้ ว้าวทำไมโต๊ะมันยาวขนาดนั้นนะ ฉันสั่งทำเองเลยนะไม่ต้องกังวลหรอก แล้วห่วงเหล็กพวกนี้มันเอาไว้ทำอะไรหรอ บางคนก็ไม่ยอมนั่งนิ่งๆก็เลยต้องใช้ โอ้โหห่วงล่ามไว้นะนะ ล่ามเลยเหรอ แป๊บหนึ่งนะฉันขอไปหยิบของก่อน เธอทำอะไรอยู่น่ะได้กลิ่นหอมแล้วก็เออมีกลิ่นควันด้วย ไม่ต้องเครียดนะ มันก็เป็นแค่กระบวนการอย่างหนึ่งเท่านั้นเองก็ยาสลบปะเนี่ย เฮ้ย ฉันอยากจะกลับแล้วอ่ะ นายเพิ่งเข้ามาเองนะ ทำไมจะกลับแล้วล่ะ นายก็ว่ายังไงเนี่ย ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ตอนนี้นายคิดว่าตัวเองทำหน้าที่เป็นผู้นำทางได้ดีแค่ไหน หมายความว่ายังไง เพราะงั้นก็คงพูดได้ว่าใช้ได้ละมั้ง ทที่จริงแล้วฉันก็ไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบอะไรมากมายขนาดนั้นนะ ก็แค่ขับรถซัดแล้วก็ดูแล งานจิปาถะในแต่ละวัน ฉันช่วยคนอื่นได้น้อยกว่าที่คนอื่นช่วยฉันซะอีก เอ๊ะทำไมตัวเอกพูดดี อ๋อเข้าใจละ จะว่าไปในห้องนี้มันร้อนจังแฮะ ฉันกำลังจะถามคำถามอยู่ อย่าเพิ่งขัดจังหวะ เอิ่มสวยละ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีแบบตัวเอกรู้สึกเลย นายรู้ไหมว่าฉันพยายามขอให้ไว้ให้สร้างห้องสอบสวนน่ะ อ่ะรู้ก็ได้ เออเธอบอกฉันแล้วดีแล้วก็เล่าเรื่องอื่นๆให้ฟังอีกนิดหน่อย ที่จริงฉันรู้อยู่แล้วนะว่านายรู้เรื่องนั้น ที่นายถามไปก็แค่อยากจะยักเชิงเพื่อดูท่าทีเท่านั้นแหละ นายก็เป็นแค่ นายก็เป็นคนของไว้ให้ปฏิเสธข้อเสนอของฉันใช่ไหม นายไม่ก็ ก็ไม่นะ เอ้าผมไม่รู้อะครับ นายเป็นคนบอกไว้ให้ปฏิเสธก็ เอิ่ม เอิ่มผมไม่รู้ว่าเอาคุณยอมรับไหมเนี่ย ใช่ก็ได้ แน่นอนว่าไว้มีอำนาจตัดสินใจในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ไว้ปฏิเสธคำขอของเธอได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องผ่านการอนุมัติจากฉัน แต่เธอก็มักจะขอให้ฉันช่วยเวลารู้สึกกดดัน อย่างเช่นตอนที่เธอเอาแต่ รบเร้าไว้ด้วยคำถามที่ว่าเราสร้างห้องสอบ กับ อสอบคำปากในนี้ได้ไหม ห้องสอบสวนใช่ไหม อ่าแสดงว่าพวกเธอสองคนได้คิดว่าฉันเป็นตัวอันตรายงั้นเหรอ เอิ่ม ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยฉันเชื่อใจเธอสุดๆเลยแล้ว ก็เลยโง่เดินตามฉันมาถึงที่นี่สินะ อ้าวโดนด่าถึงห้องนี้จะเป็นโคลซัสของนายแต่เราก็อยู่ในห้องที่ปิดมิดชิด ไม่กลัวหรอว่าฉันจะทำอะไรนายในนี้ กลัวสิ การกลัวสิ่งที่เราไม่รู้เอาไว้บ้างก็เป็นเรื่องดีนะเอาทำไมผมตอบได้ห้าสามสิบเนี่ยแปลว่าผมตอบผิด เราน่าจะบอกว่าไม่นะ แต่ดูท่าทางนายก็ไม่เห็นจะกลัวเลย ฉันคิดไว้แล้วว่าฉันอาจจะโดนเธอสอบปากคำถ้าเข้ามาในนี้นะ แต่ยังไงซะพวกเราทั้งคู่ก็ยังอยู่ในโคลซัส ฉันก็คุมโคลซัสจากระยะไกลได้จะสั่งโคลซัสหมุนตัวกลางอากาศก็ยังได้เลย อยากเจอแบบนั้นไหมล่ะ ฮิฮิเห็นท่าทางแข็งกร้าวของนายแล้วก็ชื่นใจจริงๆนะแต่ จริงแล้วฉันก็ไม่ได้จะสอบปากคำนายหรอกเอ้า ความร้อนเก้าอี้ประหลาดแล้วก็วันที่กวนสมาธิที่มัน นี่มันห้องสอบสวนชัดๆฉันรู้นะว่าเธอยังซ่อนอุปกรณ์สอบปากคำไว้ในนี้อีกเพียบ ก็ได้ก็ได้ฉันทำห้องนี้ให้เป็นห้องสอบปากคำจริงๆอย่างที่นายพูดนั่นแหละอยากเห็นไหมล่ะ เอซี่เปิดไฟ เห็นไหมเออเห็นไหมว่าจริงๆแล้วมันเออ เป็นห้องธรรมดาเหรอเนี่ย ใช่แล้ว แล้วตรงมุมห้องนั้นมันคืออะไรนะ เครื่องพ่นไอน้ำมันมีเครื่องทำความร้อนในตัวด้วย เอาโดนดอกหลอกกันเนี่ย แล้วเอฟเฟกต์จะทำให้มันน่ากลัวทำไมเนี่ยพี่ ฉันใส่น้ำมัน หอมระเหยไว้ด้วยน้ำมันหอมระเหย เป็นไงบ้างเครื่องนั้นทำให้ห้องนี้อุ่นสบายเลยเนอะว่าไหมคือสร้างบรรยากาศให้ตัวเอกกดดันนะผม อุ่นสบายเหรอเพื่อการสอบปากคำเนี่ยนะเธอใช้ห้องนี้ทำแบบนั้นมาตลอดเลยเหรอเค้นความจริงจากคนอื่นนะนะ เปล่าสักหน่อยแต่เมื่อกี้เธอสอบปากคำฉันไปเองไม่ใช่หรือไงอะ นายเรียกเมื่อกี้ว่าสอบปากคำเหรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมถึงได้ยินคนตะโกนออกมาจากห้องล่ะ นั่นก็เพราะวิชาไทจิตสึอันทรงพลังของฉันไทจิตสึ ไทจิตเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไทจิตสึไทจุด จุดสึเหรออันทรงพลังของฉันไงล่ะ พูดอะไรของเธอเนี่ย ช่วงนี้นายปวดหลังบ้างไหมเนี่ย เอิ่มไงเปลี่ยนเรื่องได้อะ ฉันเออนอนลงไปเดี๋ยวนี้เลยดีมากบนโต๊ะนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวสิแค่นั้นก็พอแล้วทำไมต้อง ล่ามกันด้วย ฉันจะร้องฮะให้คนมาช่วยแล้วนะฉันจะ นี่ อ่า โอ้ โอ้ย เจอนี่หน่อยเจอนี่ <laughs> ตัวเอกโดนอะไรวะเนี่ย เบาๆหน่อยได้ไหมเนี่ยขอร้องละเบาๆหน่อย โอ้ยพอแล้วพอได้แล้ว โอ้โห นี่ฉันยังไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะเป็นอะไรของนายเนี่ยทนไม่ไหวงั้นเหรอคือได้จะนวดให้เราครับแต่ตัวเอกมัน เหมือนจะเจ็บนะครับเออ ใช่ไหม โอเคฉันยอมแล้วฉันแค่อยากจะรู้ว่าเสียงร้องพวกนั้นมันคืออะไรกันแน่ ทั้งทั้งหมดนี้เป็นเพราะเธอนวดให้คนอื่นอย่างนั้นเหรอ นี่คือประโยชน์อย่างหนึ่งของวิชา เอ่อไทจุสึเลยนะ เรียนจากไหนเนี่ย เมื่อเราโจมตีอย่างร่างกายเบาๆเป็นชุด อาการปวดเมื่อยทั้งหลายก็จะหายไป สรุปคือไม่ใช่การสอบปากคำแต่กลายเป็นการนวด ฉันนึกว่าเธอจะเอาคนมาสอบปากคำในนี้ซะอีกด้วยน้ำมันหอมระเหยไทจุสึหรืออะไรสัก กลายเป็นน้ำมันหอมระเหยไทจุสึ <laughs> ต้องพูดเบาๆด้วยนะ ฉันเป็นผู้ไต่สวนมือมืออาชีพ คิดว่าฉันทำเรื่องแบบนั้นกับผู้บริสุทธิ์ได้ลงคอเหรอ อีอี้ฉันก็แค่พาคนมาพูดคุย ปรับทุกข์ให้พวกเขาสบายใจขึ้นเท่านั้นเอง แต่พระเอกทุกข์มากเลยครับเมื่อกี้ และอีกอย่างถ้าฉันอยากจะสอบปากคำนายจริงๆแล้วก็ เฮ้ย แค่มองด้วยตาขวาทุกอย่าง ก็สิ้นเรื่องแล้ว What? What?